นะครับ นะครับ ผมซักไว้แล้วมุยไผจับก็ล้างของข้าวครับ เย้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับ ครับหลังจากเมียเอา ซุ่มมาให้นะครับ อยู่ข้างใต้มันเขียวอยากขยะครับ เดี๋ยวเข้าไปลุยกันเลยครับพี่น้อง ไถนาต่อครับพี่น้อง ขับรถมือเดียวครับ บรรยากาศการสะพานนี่นะครับ มันสิแล้วบ่ขับข้าวแต่ป่าอยู่นี่ นะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เรื่องการไถนาไปนะครับ ผมจะ มันได้ขับรถมือเดียวจับกล้องไปแล้วครับเดี๋ยวผมเห็นปลาผมจะถ่ายให้อีกครับถ่ายให้เบิ่งอีกครับพี่น้อง ไปครับ ที่ไม่ได้มีเสียงใครครับ ปลาข้อครับพี่น้อง ผมซักไว้เลยแหละ มันจับกล้องมาเลยครับ มัน คือว่ามันจับกล้องมาเลยครับ นี่ครับมันดิ้นอยู่ในครับ นะครับ ผมซักไว้แล้วมุ้ยไปจับกล้องให้ครับ ข้อใหญ่ครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง เย้ย เรื่องแนวใส่ปลาครับน้อยขนาด ลำบากครับมือเดียวครับ โอ้ขอโทษนะครับ โอ้โหหมดไป ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาเงินซื้อกล้องโกโปรครับพี่น้อง แล้วติดไว้นำรถ ไปครับไปไถนาต่อ นะครับพี่น้องครับ ว่ามันปลาอีกแล้วครับพี่น้อง ปลาอย่างไร อือหือ ปลาอีนี้ครับพี่น้อง อือ โอ้เป็นบาท นะครับพี่น้อง กระชังกระติดหน้ารถครับ เดี๋ยวครับ มือให้จับกล้องให้ เดี๋ยวผมปลาใส่ก่อนครับ นี่ครับพี่น้องครับมือนี่มันค่ำแล้วครับ ได้จากให้วันหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าครับ มันค่ำแล้วครับมือนี่ เดี๋ยว เมื่อจะมาซ้ำไหมครับ ไปล้างรถครับ เละนะครับเนี่ย ส่วนมากคนไถมีรถไถเขาก็มาอยากลงน้ำหรอกครับนี่ครับมันแพ้โต สิ้นเผาตั้งเลยครับ มาจากหัวดู โอ้โหขี้ตมครับพี่น้อง นะครับค่ำแล้วครับมือนี่มืด มืดจะมาซ้ำครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกถึงครับ ใช่ไหมมันแล้วมันหมดแล้วครับมือนี้ นะครับผมล้างรถจักหน่อยก่อน ล้างเพราะว่าขี้ตมมันบอกติดเฮือน ครับบรรยากาศตอนกลับบ้านนะครับสวนมัน ปลูกสะล่องยาง นี่แต่หญ้าครับ สองข้างทาง ส่วนนี้กำลังปลูกไม้นะครับ อยู่บ้านผมนะครับจะมีแต่สวนยาง อันนี้มันหากระปลูกได้ สองสามปีนะครับเขาหามาก็มาฮิตปลูกว่างสองสามปีขึ้นหลังเลยครับ เพราะว่า หาก็ตัดต้นยางแล้วก็มาปลูก ยางน้อยใส่ เพราะดินมันว่างเปล่าเขาเจ้าก็ หามันมาปลูกตามร่องร่องยางเลยครับ หารายได้เสริมอีก นะครับ เดินทางกลับบ้าน นี่ครับพอเพื่อนแล้ว ลูกสาวมาท่ารับแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ครับ นี่ครับฮอดเฮือนแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าได้ปลาจากตัวมานี่ บ่ได้ครับบ่ทันมันครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าได้จากตัวครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งครับว่าจะได้ปลาจากตัวมื้อนี้ <laughs> เอาบ่ได้ตัวนึงครับจักมันเหี้ยไปไส โอ้โห ไม่รู้ว่ามันได้สี่ตัวแม่นวะ โอ้มันปลาคอกินปลากระเดิดนี่เนาะ หมดแล้ว
ล้างไหมกระมังกระมัง
นะครับ ปลาดุกสามตัว ปลาข้อตัวนึงครับ
นี่ข้าปิ้งกินนี่มึงก็ได้
เนาะ
อ่อน
แป้งให้ละ
โอ้อันนี้ออก
หันเด้
ไป เอาไหมเอาใส่ไหมเอาใส่ไหม
ให้ได้
ให้กบปักสีดา
ฮะ
ให้กบปักสีดา
ปลาพวกขึ้นมาหั่น
เออมันฮ้อนให้นั่นแหละมันขึ้นไปให้แทงบ่ได้เบิ่ง หรือมันคิวอยากขยะ
น้ำไหลอยู่
หึ
น้ำไหล
โอ้จื้อนี่พ่อไทยยะ
อืม มาเฮาเดี๋ยวมึงเดินมาเบิ่งดู
ไทยแล้วดิสองให้นะ
ให้หยาได้หลายค่ะ
เออ
เออ
ไทยสองให้ นี่ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ
มันหลายอีหลีหยาให้
เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับลากันไปกับปลาเลยครับ
ไถยากอยู่ มันหยาหลายเนาะ